สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะไปบริจาคเลือดนะครับ ก็กำลังเดินทางไปอยู่ที่สภากาชาดนะครับ อยากจะชวนทุกคนไปบริจาคเลือดด้วยกัน ถ้าเกิดว่าได้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับบริจาคเลือดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องดีไม่ใช่ดีแต่แค่ต่อคนอื่นที่รับเลือดเราไป แต่ว่าดีต่อตัวเราด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงขึ้นมานะครับ อ่ะผมไม่พูดถึงรายละเอียดของการ ในเชิงวิทยาศาสตร์และทางการแพทย์เพราะว่าไม่มีความรู้ในเรื่องนี้นะครับ แต่รู้ว่าผมบริจาคมาแล้วทั้งหมด 32 ครั้ง ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 33 นะครับกำลังเดินทางไป เดี๋ยวไปถึงแล้วเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งเจอกันนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่สภากาชาดนะครับ ตอนนี้พอเรามาถึงแล้วเราก็จะมีปลอกแขนแบบนี้ เดี๋ยวเราวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็จะขึ้นไปลงทะเบียนเลย เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็วัดอุณหภูมิเสร็จแล้ว วัดความดันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปลงทะเบียนที่ชั้น 3 ก็เดี๋ยว จะไปบริจาคเลือดนะครับ ถ้าเก็บภาพได้มากแค่ไหนก็จะเก็บมาให้ดูนะครับ ว่าการบริจาคเลือดไม่ใช่เรื่องยากครับ เข้ามาในลิฟต์นะครับ ก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับ ว่าเราต้องไปบริจาคที่ไหนนะครับ เอาละทุกคนตอนนี้ก็คือผมบริจาคเลือดเสร็จแล้วนะครับ ไม่นานเลยนะครับรวดเร็วมาก เพราะว่าวันนี้คุณพี่พยาบาลบอกว่าเลือดไหลดีมาก ไปนอนอยู่แป๊บเดียวก็เดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบริจาคเสร็จเขาก็จะให้เรานอนอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ ดูว่าเรามีอาการมึนหัวหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการอะไรปุ๊บเนี่ยเราจะไปห้อง เหมือนกับเป็นห้องสำหรับนั่งพักอีกห้องหนึ่งตอนแรกเราพักบนเตียงที่บริจาคเลยนะครับ แล้วก็พอเราเสร็จจากเตียงที่บริจาคปุ๊บเนี่ยเราก็จะย้ายไปในห้องที่เป็นห้องสำหรับการนั่งพักก่อนที่เราจะกลับออกมา แต่พอดีเนื่องจากว่าอยู่ข้างในสถานที่เนี่ยอาจจะบันทึกภาพวิดีโอลำบากนิดนึงก็เลยตัดสินใจเดินออกมาจากห้องนั้นก่อน แล้วก็มานั่งในรถแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ก็พอเราบริจาคเสร็จนะครับเราจะได้สิ่งนี้กลับมานี่เป็นแบบนี้ นะเป็นแพ็กเกจจิ้งที่เอาไว้ให้เราสามารถที่จะมีของกินด้วยนะครับมีน้ำให้เราดื่มเพราะว่าหลังจากบริจาคโลหิตเนี่ยก็เราก็จะร่างกายก็จะสูญเสียโลหิตไปดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเติมพลังงานกลับไปกับร่างกายนะฮะ มาดูกันนะครับว่าในแพ็กเกจจิ้งนี่เขามีอะไรให้เรากันบ้าง แต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันนะ แต่มันจะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือ มีน้ำหวานๆหนึ่งกล่อง แล้วก็มีขนมที่แบบกินได้ ส่วนใหญ่ผมจะเจอเป็นแบบยี่ห้ออะไรนะ ซันไบรท์อะไรประมาณอย่างเงี้ย นะโอ้วันนี้มีเยอะแยะเลย นี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ มี โหดีมากเลยนะครับ ก็คือ มีการนัดหมาย ก็คือว่า เราบริจาควันนี้เนี่ยเราจะบริจาคได้อีกทีหนึ่งเมื่อไหร่อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือจะบอกว่าหลังจากบริจาคแล้วเราต้องมีขั้นตอนปฏิบัติตัวยังไงสำหรับคนที่ไม่เคยบริจาคหรือว่าบริจาคครั้งแรกก็ลองศึกษาดูในนี้ได้นะครับ เพราะว่าก็จะช่วยได้แล้วก็เขาจะให้ใบนี้มา2ใบนะครับ นี่ก็คือพลาสเตอร์แปะแผลนะครับ ก็ถ้าเราไม่ชอบของเขาก็เก็บเอาไว้แล้วก็ไปใช้แบบที่เราชอบได้นะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ใช้อันนี้นะครับเพราะว่าเราติดแบบนี้ก่อนนี่เขาจะกดแผลเอาไว้ก่อนประมาณสัก30 นาทีเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้เลือดหยุดไหลก่อน มาดูต่อไปก็จะมีของกินแล้วนะ มีน้ำ1ขวดแบบนี้นะครับ ของสภากาชาดนะครับ แล้วก็มี คุกกี้ฟาร์มเฮาส์นะครับ ก็คือว่า เป็นการเพิ่มปริมาณน้ำตาล ซึ่งผมไม่ต้องการนะฮะ แล้วก็มีสิ่งนี้ เดี๋ยวนะ นี่ น้ำผลไม้ อุ้ยมียี่ห้อด้วยนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้คือหยิบมาจากถุง ไม่ได้ดูก่อนด้วยว่ามีอะไรบ้าง และก็มีสิ่งนี้ก็คือไข่ต้มนั่นเอง เดี๋ยวจะกินหมดทุกอย่างเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากน้ำก่อน ก็ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสรุปตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ ว่าเวลาเรามาบริจาคเลือดเนี่ย เราจะต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง พอเรามาถึงใช่ไหมครับ ปกติที่ด้านหน้าเขาจะมีการสกรีนนิ่งก่อนวัดอุณหภูมิ แล้วก็เราจะต้องวัดความดัน หลังจากนั้นเนี่ยพอเราวัดความดันเสร็จเราจะได้กระดาษใบเล็ก ๆ เป็นกระดาษบอกว่าจากเครื่องวัดความดัน แล้วก็มีกระดาษโน้ตที่เป็นเครื่องวัด อุณหภูมินะครับ จากเจ้าหน้าที่ ถือ2ใบนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปที่ ห้องลงทะเบียนบริจาคเลือด พอเราไปถึงปุ๊บเนี่ยใจะเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ด้านหน้าเขาจะมีโต๊ะสำหรับการ กรอกเอกสารให้ประวัติว่าเราเคยบริจาคหรือเปล่า เรา มีอาการอะไรบ้างนะครับพอเรากรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราก็ไปส่งให้กับเจ้าหน้าที่ สิ่งต่อไปที่เราต้องไปเจอก็คือนี่ครับ เจ้าสิ่งนี้ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจวัดความเข้มของเลือดหลังจากนั้นเราจะเข้าไปห้องถัดไปยังไม่บริจาคนะครับ ไปเจอแพทย์ก่อนนะฮะลักษณะเหมือนแพทย์จะสอบถามตัวเราว่าเราประวัติเราเป็นยังไงเราเคย มีอาการแบบนี้ไหมเหมือนกับคล้ายๆกับที่เรากรอกเอกสารไปแล้ว แต่เขาจะถามเราเพื่อเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งพอเราเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็จะไปห้องบริจาคแล้วครับพอไปถึงห้องบริจาคปุ๊บเราก็บอกพยาบาลได้ว่าเราอยากจะบริจาคที่แขนซ้าย หรือว่าเราจะบริจาคที่แขนขวา แล้วก็พอไปที่เตียงบริจาคก็จะเข้าสู่กระบวนการบริจาคพยาบาลก็จะสอบถามชื่อนามสกุลนะครับ ส่วนใหญ่ทุก station จะถามชื่อนามสกุลและกรุ๊ปเลือดหมดเลย เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ ว่าข้อมูลที่เขากำลังจะบันทึกลงไปเนี่ยถูกต้องถือว่าเป็นขั้นตอนมาตรการที่รัดกุมนะครับ แล้วก็ พอ เราไปที่เตียงบริจาคเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเดินเข็มเข้าไปก่อนพอเดินเข็มเข้าไปเสร็จปุ๊บเครื่องมันก็จะ รับเลือดเราเข้าไปแล้วถุงเลือดเราก็จะอยู่ในเครื่องที่ เหมือนกับเป็นการเขย่าถุงเลือดตลอดเวลาเพื่อให้เลือดไม่เกิดการแข็งตัวแล้วพอเราบริจาคเสร็จปุ๊บเครื่องมันก็จะร้องนะครับปริมาณก็แล้วแต่จำนวนครั้งที่เราไปบริจาค ก็พอเราเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่การนั่งพัก แล้วก็พอนั่งพักเสร็จก็จะไปที่ห้องพัก ก่อนกลับถ้าไม่มีอาการอะไรก็กลับได้เลยโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามดูมาถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย